พวกเราคือหน่วยรบพิเศษ
หน่วยซิว มาแล้วครับผู้พัน
ผมว่าคงใช่นะเพราะว่ามัน เหมาถนนมาเลยเนี่ย
เจ้านาจะลิ้นเราคอยจะลิ้นไหลอันลิ้นไหลเห็นว่าไปสูบปลามาเดินสูบปลาแล้วมัน
เอาเลยสกัดเลย
สูบปลามามันเกิดเสร็จแล้วปลาดิเจ้าก็บอกปลาไม่ เขาขั้นสมน้ำ
จ่ามันมาดิสิ
สวัสดีครับผู้พัน
ครับ วันนี้ไอ้พวกตั้งด่านลอยมันจะมาหรือเปล่า
จังหวะนี่แหละครับผู้พัน
อะไรจังว่า มันคงไม่รู้หรอกว่า เราปลอมตัวมา วันนั้นผู้พันมา มันเอาหมดแม้กระทั่งตีนแตกของผู้พันมันก็เอา แม้กระทั่งว่า ไอ้ รถผู้พันน่ะยางหน้าอ่อนมันก็ปรับ แต่ตอดผู้พันมันก็จับปรับผมผู้พันงอกมันก็ปรับ วันนี้แหละ มันต้องเจอกับผู้พัน วันนี้แหละกูจะแก้แค้นมัน กูว่าจะไม่หัวซามันแล้วนะ <laughs>
ผู้พันครับ มีรถมาแล้วครับ
ฮะ
มีรถมาแล้วสงสัยจะเมา
มันเมาแล้วนะมันเมาแล้วนั่น ดักเลย ดักเลยดักเลยคนเมาผู้พันไม่ชอบเวลาขับรถ ดักเลย
มาแล้วครับผู้พัน
ผมว่าคงใช่นะเพราะว่ามัน เหมาถนนมาเลยเนี่ย
เจ้านาจะลิ้นเราคอยจะลิ้นไหลอันลิ้นไหลเห็นว่าไปสูบปลามาเดินสูบปลาแล้วมัน
เอาเลยสกัดเลย
สูบปลามามันเกิดเสร็จแล้วปลาดิเจ้าก็บอกปลาไม่ เขาขั้นสมน้ำ เอาขั้นสมปลามันแสบไปโล
จอดจอด
อุ้ย
เมากันมาป่ะเนี่ย
ว่าเดี๋ยวเมากี่แซ่ใส่แซ่ขวาเจอเมื่อกี้เป็นสูบปลาสาน้ำเขา
ดื่มเหล้าไหม ดื่มเหล้าไหม
หน่วย ได้จักหน่อยก็ดีได้ คุณตำรวจ
ตำรวจยังไงกูทหารผู้พันนะนี่ผู้พันยศผู้พัน
โว้ยทหารเนี่ยอ้วนหรือข้วยนี่
ฮะ
คืออ้วนแท้
อ้าว
ยศใหญ่ก็ต้องอ้วนอย่างนี้
ยศใหญ่ๆมันต้องอ้วนอย่างนี้ดิ
เหรอ ไป
เดี๋ยว
ไม่ได้
ยังไม่ได้ผ่าน เอาลองเป่าดูสิ
ฮะ
เป่า
จัดการให้เขาเป่าเลยมัน
เอามันคือบ่ขึ้นนะเป่า
นี่แหละตัวเป่าอ่ะ เป่า
ก่อนหน้านี้มีใครก่อนค่อยไหม
4-5 คนเป่ามาแล้ว
บักเป่าก่อนค่อยมันแปลงแก้วบ่ฮะ
จะไปรู้เหรอ เป่า
มันจะคืนมั้นี่
คืนกันเป่ากันม้วนอ่ะก็สิคืนเลยแล้ววะเนี่ยเอาเป่า
ถ้าเป่านี่มันจะคืนมั้นี่
คืน
ยังคืน
เบาหวานกู
ห่วย
มึงนานเป่าอ่ะ
คืนแน่นอน
จันปอง ขึ้นหนาคุณ
เร็ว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 
ขึ้นหนาคุณแท้ทหารผู้นี้วะ
คนยังเล็กๆเน้นแมนบอก
ยาดอกจะไปคิดเถอะ
ผ่านไปแล้ว
แล้วหนาคือพอไงไปถึงง่วมึน
นะ
มึงไม่ต้องคุยกัน วันนี้ล่ะกูจะเอามึงให้อยู่ พอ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 
พอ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 
พอพอ
โอเค
ไม่ได้
ขึ้นไหม
ตอนนี้ตามการเทียบการปรับนะทีนี้นะ
ปรับยังอีก
เป่าขึ้นเนาะ เป่าขึ้นปรับเท่าไหร่ครับ
200
เป่าขึ้น200
นี่ยังวะ
มันถามมาเป็นยังมาเท่าไหร่ครับ
200
200
อย่าเถียงเจ้าหน้าที่
อย่าเยือกมึงอย่าเยือก มึงจือไหมกูจะเอาคืนแล้ววันนี้
เอาเลยจ่าหมานเอาเลย
หน้ามันขาวปั๊บเท่าไหร่ครับ
200
200บวก2นะมันมา2 2บวก2 200เป็น4จือไหม
มันเปิดไฟเลี้ยวไว้ปรับ200
ปวดไฟเลี้ยวค้างอีก200นะ
เนี่ย มันใส่รองเท้าแตะมานี่
เกือบแตะอีก
เกือบแตะมานี่200
200บวกอีก 2
ไอ้คนขับมันก็ใส่เกือบ
ไอ้คนซ้อนไอ้คนซ้อน
แตะมา ไอ้คนซ้อนนั่น
อีก200มันใส่เสียดำเป็นไงครับผู้พัน
มันเป็นสีเดียวกันปรับ 200ครับ
ขออนุญาตถามครับ ท่านชื่ออะไรครับ
ผู้พันสง่าครับ
นี่แหละผู้พันสง่าครับ ด่านความมั่นคงแห่งชาติครับผู้พันสง่า
จานป่อง
200
นาคุ้นๆผมวะ คือพ่อใหญ่ที่เรามาเสื่องง่วไหม
คุณอยู่ดิ ถามก่อนแล้วชื่อหยัง
อัน ยศหยังเนาะครับท่านอ้วนอ้วนอ้วนนี่
ผู้พันสง่า
ฮะ
ผู้พันสง่า
พันเอกสง่า
เห็นชอบครับ
เอาบอแมนเนี่ยพอเขาจับมัน เขาจับมัน
ถามซื้อได้ซื้อเห็นสอบอีหยังเย็น
เฮ้ย บ่ต้องเห็นชอบมัน อันนี้มันใส่เสื้อกล้าม
เอาถ้าจะกล้ามก็จะพิษสบเดยวนี่
พอ
200ผู้พัน
โอ้ปัดโทษโทษโทษ เอา ไฟเลี้ยวสวิตมันเป็นยังไงเนี่ยใส่กุญแจมัน
สวิตมันก็บ่มีกุญแจสวิตแตง
สวิตยังเนี่ย สวิตแตงบ่ได้มันเป็นโจโซเชียลมันแตงบ่ได้ บวกอีก 200เอามันหนักๆเลยพอเอาขึ้นตัว
200 อย่ามัน
ครับผม
รถมันไม่ล้าง
รถไม่ล้าง อ้าวมีขวดเหล้าด้วยพ่อ้
เอาแล วเอาแล้ว
ยังเนี่ยเป่าหอมว่าซั่นว่า400นะพ่อเนาะ เอายึดอันนี้ยึดพ่อยึด
แผ่นป้ายไม่มี
อ้าวแผ่นป้ายไม่ติดอีก400อันนี้หนัก
เอารถไปรถ เอารถไป
จะไปไหน
หนีตัว ปั๊บข้างล่างแต่ว่าหน้าเจ้าเนี่ยคุณเด้พ่อลุง
ไม่รถมันทิ้งรถไว้
พอลุงยังไงอันนี้ผู้พัน
ฮะ
ผู้พัน จำได้ไหมวันนั้นจำได้ไหม
จำไม่แล้ว2 บาทบนช่องมือน่ะมีเงินใส่จำ
ไม่ใช่
ท่านผู้พัน ให้ผมถามนะครับท่านอยู่หน่วยใดนี่
หน่วยซิล
หน่วยซิ่วหน่วยพิเศษสามคาบดาบยุทธสัตหีบนั่นสิ
บอกกูไปสอนปลาซิวมาหมกซูเมียกูกิน
ฮะ
กูไปสอนปลาซิวหมกซูเมียกูกิน
หน่วยซิ่วปลาซิ่วนี่บ่
เออ
สอนปลาซิวหน่วยสอนปลาซิว
ไปใส่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปไหน
ห่วย หน่วยซิ่วพะนะส่วนปลาซิ่วพะนะ เสียยัง
สอนกุ้งสอนซิ่วสอนหยังนี่เหรอหน่วยซิ่ว
สอนกุ้งสอนซิ่วสอนปลามัดกูปลดประจำการแล้ว
เดี๋ยว
พันเอกสง่า
เห็นชอบครับ
พวกเดียวกัน
ไป
อ้าว ไปอาลาดเลยผู้พัน
เหรอ
ไปอาลาดแล้ว
มันคงหลับนะดานร้อยมันมาตั้งแล้วละบาทนี่
มึงจือไหม ที่เอาขึ้นมือนั้นโดนหลาย
โดนหลาย
มือนี้เอาขึ้น
เอาขึ้น
ลาบบ่มึงมัน
<laughs> กูว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ <laughs>